เป็นมือถือ 5G ที่ราคาถูกที่สุดของ vivo 9,999 บาท vivo Y72 5G นั่นเอง สวัสดีค่ะ อยู่กับ Focus Unbox กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือ 5G ที่ราคาไม่แรงกันบ้างนะคะ กับ vivo Y72 5G นั่นเองค่ะ โดยเขาว่ากันว่านะคะเป็นมือถือ 5G ที่ราคาถูกที่สุดของ vivo เลยนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 9,999 บาทเท่านั้น จะมีอะไรเจ๋งบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มจากที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องน้ำหนักความบางเนี่ยถือว่ากำลังเหมาะมือกันเลยทีเดียวนะคะ จับเข้ามือมากเห็นปะส่วนดีไซน์ของตัวกล้องนะคะ จะเป็นแบบเว้าด้านบนแบบนี้เป็นรูปยิ้ม ซึ่งเครื่องนี้ก็จะติดกระจกกันรอยแบบเต็มจอของโฟกัสนะคะ ตัวกระจกเนี่ยก็จะทำการเว้นกล้องไว้ให้เช่นกันค่ะ ส่วนสีสันนะคะ เครื่องนี้ค่ะจะเป็นแบบ Dream Glow ค่ะ ซึ่งก็จะมีการไล่สีแบบ gradient นั่นเองค่ะ ส่วนระบบการสแกนนิ้วนะคะ เครื่องนี้ก็จะเป็น ปอยตะกแตนมาตอนไหน ปอยตะกแตนมาตอนไหน
ที่ไม่ใช่แฟน
ส่วนระบบการสแกนนิ้วนะคะ เครื่องนี้ก็จะเป็นแบบสแกนนิ้วด้านข้างนะคะสำหรับหน้าจอเครื่องนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6.58 นิ้ว ถือว่าใหญ่เต็มตาเลยนะคะ แต่แอบเสียดายนะคะที่หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ IPS LCD ค่ะ แต่ถ้าในระดับจอ LCD เนี่ยถือว่าเครื่องนี้สีสดแล้วก็คมชัดมากๆเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนว่าเพื่อให้มั่นใจในทุกการใช้งาน ก็อย่าลืมอะไรคะ
ติดกระจกกันรอยของโฟกัส ดังขึ้นอีก
ติดกระจกกันรอยของโฟกัส
ก็อย่าลืมติดฟิล์มกระจกกันรอยโฟกัสด้วยนะ ตัวกระจกกันรอยแบบเต็มจอนะคะ สามารถปกป้องได้สุดขอบหน้าจอ เนียนเรียบไปกับหน้าจอจริงเลยค่ะ รับรองว่าหน้าจอของเพื่อนจะใหม่ อยู่เสมอค่ะสำหรับชิปเซ็ตนะคะ ตัวนี้เป็น MediaTek Dimensity 700 Octa Core ค่ะ ถือว่าเป็นระดับกลางๆใช้งานทั่วๆไป เล่นเกมทั่วไป PUBG Free Fire ROV ก็สามารถปรับโหมดกลางๆ เล่นได้สบายๆกันเลยค่ะ แรมนะคะจะอยู่ที่ 8 GB แล้วก็รอม 128 GB ตามมาตรฐาน และไฮไลท์เลยนะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมจัดเต็มกันไปเลยค่ะ มาพร้อมกับ fast charge 18 วัตต์ค่ะ จริงๆก็แบบน้อยไปนิดนึง แต่ว่าโอเคนะคะ พอรับได้ เพราะว่ามัน 5,000 มิลลิแอมค่ะ ส่วนเรื่องกล้องนะคะ กล้องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 16 ล้านค่ะ สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้เลยทีเดียวสำหรับใครที่ถ่ายหน้าเบลอแล้วหลังชัดเนี่ยค่ะ ไปถ่ายรูปมาใหม่นะทุกคน แล้วก็เรียกได้ว่ากล้องหน้าเนี่ยสามารถเซลฟี่ได้แบบเนียนๆกันเลยทีเดียวนะคะสไตล์สาวๆหวานๆเนี่ยน่าจะชอบกันนะ ส่วนกล้องหลังนะคะ ให้มา 3 เลนส์ค่ะ โดยเลนส์หลักนะคะจะอยู่ที่ 64 ล้านค่ะ ต่อด้วยเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro ค่ะ คุณภาพสำหรับภาพนิ่งนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ว่าก็ถ่ายภาพสวยนะ มาต่อกันที่วิดีโอค่ะ ซึ่งวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดแบบ Full HD เนี่ย 60 เฟรมกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือกล้องหลังของ vivo Y72 5G นะคะ ชัดไหมคมชัดเนาะ อันนี้ถือว่าแจ่มแมว แก่มากสับแก่มากแจ่มแมวคืออะไรอะแต่น่าเสียดายนะที่จริงๆแบบถ้าถ่าย 4K ได้ก็คงจะดีมาก แต่ว่าแค่นี้ก็คือแบบโอเคแล้ว โดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ราคามือถือของเครื่องนี้จะอยู่ที่ 9,999 ดอกบ่งบอกความจริง
9,999 ดอกบ่งบอกความจริง
เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ 9,999 บาทเท่านั้นค่ะ ก็คือ 10,000 บาท แต่ว่ามีทอน 1 บาทนั่นเองค่ะ โดยรวมนะคะเป็นมือถือที่น่าสนใจมากๆ หากใครสนใจที่จะขยับมาเล่นมือถือ 5G เนี่ย บอกเลยว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบ เอ๊ะงบ10,000เนี่ยทำไมสเปคที่ได้มาดูแบบไม่ได้หวือหวาอะไรเลย ก็ต้องบอกว่างบในการผลิตมือถือที่รองรับ 5G นะคะ ราคาสูงกว่า 4G ค่ะ ดังนั้นนะคะ หากใครที่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะขยับอะไรที่มันเป็น 5G ขนาดนั้นเนี่ยก็สามารถมาใช้มือถือ 4G ที่มีความหวือหวามากกว่าได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะเพิ่งจะถอยมือถือมาใหม่เอี่ยม หรือว่ามีแผนที่จะซื้อมือถือใหม่เนี่ยก็อย่าลืมคิดถึงเรานะ นี่อย่าลืมติดกระจกกันรอยโฟกัสไว้ด้วยนะคะ หน้าจอของเพื่อนเนี่ยจะได้ใหม่ปิ้งเหมือนเพิ่งแกะกล่องใหม่อยู่เสมอค่ะสำหรับ Focus Unbox เทปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ Touch แล้วใช่ใช้โฟกัสนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ผมตั๊กแตนออกมาอีกแล้ว
คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้